بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تعالى في القرآن الكريم كل نفس ذائقة الموت وقال النبي صلى الله عليه وسلم كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر السبيل อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องที่มีเกียรติที่เคารพรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านทั้งตัวผมและกับพี่น้องทุกๆคน ให้เราได้มีความยำเกรงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งความยำเกรงนี่แหละเป็นหัวใจสำคัญของผู้ศรัทธา ที่เราจะทำในสิ่งที่อัลลอฮฺใช้ ละเว้นในสิ่งที่อัลลอฮฺห้าม นี่คือวิถีชีวิตของเรา ที่เราได้เกิดมาเป็นมุสลิม และก็ตรงตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างยินและก็มนุษย์มา ให้มาอยู่บนโลกนี้เพื่อการเคารพภักดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งวันนี้แน่นอนการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ เกิดแก่เจ็บตายหรือวัฏจักรความสุขความทุกข์มีงานไม่มีงานหรือการดำเนินชีวิตในกิจกรรมต่างๆตั้งแต่เช้ามาจนกระทั่งถึงเย็นเนี่ยถึงกลางคืนห้องวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเนี่ย มีเวลาเท่ากันแต่กิจกรรมหรือการงานแต่ละ คนแต่ละฐานเนี่ยมันก็จะแตกต่างกัน เมื่อเราอยู่ บนโลกนี้ แน่แท้สิ่งที่เราต้อง คำนึงยิ่งช่วงโควิด-19 ระบาดไม่ว่าจะเป็นกลายพันธุ์หรืออยู่กับเรามา2 ปีแหละ2 ปีเหลือแต่มันจะอยู่กับเราไปเรื่อยๆสิ่งที่ได้ กับตัวเราเองบอกกับตัวเองนั่นก็คือ เราก็ต้อง กลัวกับความตายเรากลัวความตายอยู่ไกลกับเรา ข่าวที่เรารับรู้ง่ายขึ้นโทรทัศน์ช่องทีวีวิทยุต่างๆเนี่ยข่าวเรื่องการเสียชีวิตการทำลายร่างกายเนี่ยมันเป็นข่าวที่ มีทำให้เรานี้ยิ่งรู้จักกับว่าการเสียชีวิตการทำลายการฆ่าการตายกันมากขึ้นนี่คือสิ่งที่มันเป็นวิถีชีวิตที่เป็นปัจจุบันสอดคล้องกับโลกาภิวัตน์หรือการพัฒนาของโลกนี้มาถึงจุดที่ทุกอย่างมันก็เร็วรับรู้เร็วเข้าใจเร็ว เลยเป็นการตอกย้ำให้เราได้รู้ว่า ความตาย นั่นคือสิ่งที่ทุกคนต้องประสบ เหมือนที่อัลลอฮ์ได้บอกไว้ในอัลกุรอาน กุลุนัฟซินซาอิกะตุลเมาต์ทุกๆชีวิตที่อัลลอฮ์สร้างมาบนโลกใบนี้นั่นจะต้องพบกับ ประสบกับความตายนั่นเองคือต้อง เดินไปสู่ความตาย ฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะฝาก สิ่งสำคัญ ที่เราควรจะเตรียม สิ่งนี้ เพื่อให้การใช้ชีวิตของเราเนี่ยหลังจากตายที่เดินไปหาความตาย มันเป็นเสบียงมันเป็นสิ่งที่ติดอยู่กับเรา ตลอดไปเลย อยากให้เราได้ตระหนักทำสามสิ่งที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ เพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ยบายใจ หายห่วง ตอนที่เราอยู่ในกูโบเราพบกับความตายนั่นเอง ซึ่งแรกนั่นก็คือซอดะกอฮ์ญาริยะห์ วันนี้ถ้าเรามีโอกาสมัสยิดไหน หรือสถาบันการศึกษาศาสนาที่ก็ต้องการที่จะให้เป็น สิ่งญาริยะห์ให้กับ การปลูกสร้าง ยกตัวอย่างเช่นเขาต้องการอาคารเพื่อให้เด็กได้เรียนอัลกุรอานให้คนได้มายัง เราก็ทำสิ่งนั้นช่วยเขา ร้อยครึ่งร้อย20 บาท30 บาทกี่บาทก็แล้วแต่อิฐสักก้อนทรายสักขีดก็แล้วแต่มันเป็นส่วนของเราที่เรารู้สึกว่านั่นคือซอดะกอฮ์ญาริยะห์วันที่เราได้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยสิ่งนั้นแหละ จะติดตัวเราไป เป็นความดีที่ยังไม่แตกสลายเนี่ยยังใช้งานอยู่เนี่ยมันก็จะส่งผ่านความดีไปยังเราอย่างต่อเนื่อง ก็อยากให้เราได้ทำสิ่งนี้เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเรานี่ต้องพบกับความตายแน่นอนไม่วันหนึ่งก็คือวันหนึ่งตามที่เราได้กำหนดการเสียชีวิตของเราไว้แล้ว ก็ซอดะกอฮ์ญาริยะห์ ความรู้ที่ยังประโยชน์ นี่คือสิ่งที่เราต้องพยายามจะ หาความรู้ เมื่อมีความรู้แล้วเนี่ยเราต้องสอนความรู้นั้นแม้ความรู้นั้นให้กับโลกเราเนี่ย ก็เป็นญาริยะห์เหมือนกันหรือคนอื่นล้านเราคนอื่นที่เป็นความรู้ที่เป็นประโยชน์ ความรู้ที่มาจากอัลลอฮ์ความรู้ที่ไม่ผิดหลักการของศาสนา นั่นก็คือ ให้คนนั้นได้รู้จักอัลลอฮ์นั่นคือประเด็นใหญ่เลย ความรู้ได้อ่านอัลกุรอานได้ความรู้ในเรื่องของศาสนาที่เราได้ส่งผ่านให้โลกให้ทุกคนได้ติดมายัง ให้ติดได้รับกับความดีพอเขาทำความดีนั้นผลบุญที่เขาทำเป็นซอดะกอฮ์ญาริยะห์ให้กับเราต่อไป นี่คือเขาเรียกว่าความรู้ที่ยังประโยชน์ และการในทางกลับกันความรู้ที่ไม่เป็นประโยชน์ก็มี สอนให้คุณทำไม่ดี สอนในความรู้ในสิ่งที่ไม่ดีชิริก การตั้งภาคีกับอัลลอฮ์สอนความรู้ที่ ทำให้เป็นผลเสียกับการศรัทธาต่ออัลลอฮ์มาอยู่ในกรอบของศาสนาเราก็พยายามอย่าสอนสิ่งนั้นก่อนแต่สอนสิ่งนั้นเขาไปทำความไม่ดีต่อเขาไปตั้งภาคีต่อ ไม่ถูกหลักการของศาสนาต่อมันก็จะ กลับมาหาเราเช่นเดียวกันนั่นก็คือความไม่ดีที่เขาทำเกิดจากการที่เราได้สอนได้แหน่เข้าไป ก็อยากให้เราได้แหน่ได้สอนได้ปลูกฝังได้สนับสนุนในเรื่องของความดี ให้เป็นความรู้ที่เรารู้อยู่แม้เพียง นิดเดียวประโยคเดียวอายะเดียวนี่เราก็ต้องเผยแผ่นี่คือหลักการของศาสนา ฉะนั้นเราต้อง อย่าคิด ว่าเรานี่ไม่มีความรู้แล้วสิ่งที่เรารู้แม้กระดังเรามายังวันศุกร์เราได้สิ่งหนึ่งนี่ เราไปถ่ายทอด ให้กับลูกของเราให้กับเมียของเราให้กับคนในครอบครัวของเราหลานของเราคนข้างๆบ้านเพื่อนมันรู้เล่งเลยแหละหนังเล่งเรื่องนี้มั้งเกิดว่าสิ่งนั้นทำให้เขาเนี่ย เอาไปปฏิบัติสะกิดใจกับความรู้ตรงนั้นเขาจำความรู้นั้นจากการที่เราได้ไปบอกต่อนั่นแหละเป็นความรู้ที่อย่างประโยชน์ไม่จำเป็นต้องไปเรียน ไปนู่นมันบางทีมันไม่ถึงมันพ้นวัยไปแล้ว เมื่อที่เราได้เรียนมาเราก็ใช้สอนอยู่เลยถ้าเรายังไม่ได้เรียนมาเริ่มต้นต้นนี้เราก็ใช้ความรู้นั้นที่เราได้ฟังแต่เป็นความรู้ที่ถูกต้องอย่างประโยชน์ บอกต่อสอนต่อนี่คือสิ่งที่อยากให้เราทำสองประการเลยและประการที่สามนั่นก็คือโลกที่ดี วันนี้ เราอยากได้โลกที่ดี พ่อแม่ทุกคนรักลูกแล้วบอกกับตัวเองว่าลูกฉันนี่ดีแน่นอนทั้งที่ว่า ตำรวจเอาไปสถานีตำรวจแล้วจับการนั่งการฟ้องแล้วเราก็ต้องบอกกับตัวเราเองกับคนอื่นว่าลูกฉันนี่ดีลูกไม่ใช่เป็นพนันที่ ด้วยความรู้สึกว่าอยากจะให้ลูกนั้นดี ฉะนั้นคนที่เป็นลูกทั้งหลายหรือเราเองพยายามปลูกฝังลูกหลาน ให้ลูกหลานเป็นลูกที่ดีเพราะเมื่อลูกหลานโลกของเราเป็นลูกที่ดีเวลาก็ดูอามันใส่ท้ายตรง ไม่ต้องไป ยัดคนอื่น พอยัดคนอื่นมันก็ได้นั่นแหละนะครับแต่ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ท่านนบีได้บอกว่าโลกที่เป็นโลกที่ดีดูอาหาย มันเป็นซอดาเกาะห์ มันเป็นสิ่งที่อย่างประโยชน์ติดตัวเราไป ในกุโบร์และในชีวิตหลังความตายสามสิ่งนี้อยากให้เราตระหนักและก็พยายามรักษา โลกที่ดีเอาไว้บอก แล้วก็โลกที่ดีเราเองก็มีป้ามา แม้ว่าเสียชีวิตไปแล้วหรือยังมีชีวิตอยู่เราก็ทำหน้าที่ไม่ใช่ว่ารอให้ป้ามาเสียชีวิตไปก่อนแล้วเราค่อยขอดุอาไม่ใช่ ทุกครั้งที่เรานึกถึงเป็นห่วงเราใช้การดุอาเป็นตัวสื่อระหว่างเรากับอัลลอฮ์ไปเยี่ยมให้ดูแลนะครับตามบทบาทหน้าที่ แล้วก็ขอดุอาอย่าลืมมากๆนี่คือสิ่งที่จะติดตัว คนที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับก็อยากจะฝากเรื่องนี้ไว้ในประเด็นของการรำลึกหรือการตระหนักถึงความตายนั่นเองเพราะสิ่งนี้คือสิ่งที่ พูดถึง ทุกคนเลยไม่มีใครไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้วว่าเข้าใจเรื่องนี้และบางคนบอกอย่าแล้งเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีแต่เราแล้งเพื่อการเตรียม ว่าเรานี่เตรียมอะไรมั่งนี่ สามสิ่งนี้นี่เราเตรียมพ่อมา เตรียมมามากแค่ไหนเลยเตรียมเท่าไรเลยก็พยายามแล้งถึงนะครับสามนี้บ่อยๆแล้วก็พยายามทำ สิ่งนี้ให้มันเป็นชีวิตจิตใจเพราะนั่นคือสิ่งที่ติดตัวเราไปนอกเหนือจากผ้าขาว ติดตัวไปถึงด่านก็อยู่พิงอยู่ในลุ่ม ผ้าขาวกับแก่ห่อตัวหรอกแต่สิ่งเหล่านี้คืออยู่ในตัวอยู่ในสิ่งที่เป็นประโยชน์นอกเหนือจากอามานคุณงามความดีที่เราทำจากการสอบสวนก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผ่านมาลาอิกะฮ์ในชีวิตหลังความตายและก็สิ่งสำคัญก็อยากจะฝากอีกประเด็นหนึ่งว่า ไม่อยากจะให้เราลืมนอกเหนือจากเราทำสิ่งนี้ ก็คือสิ่งที่เราทำอยู่แล้วการมายั้งหาเวลาและมายั้งอื่นๆเพราะ มันรับบุกามันนบียุกาคำถามเพื่อยืนยันตัวตนจากพฤติกรรมที่เราใช้ชีวิตบนโลกนี้ มันผ่านไปสักการสอบถาม เพื่อยืนยัน ได้ไม่ได้มันขึ้นอยู่กับ คุณลักษณะหรือความประพฤติในโลกนี้ว่าเราเนี่ย มีอัลลอฮ์จริงจริงไหม มีนบีจริงไหมหรือว่าเอาดูเนี่ย ยุ่งเข้ากันเอาชีวิตผสมเข้ากัน กับอัลลอฮ์กับนบี อันนี้แหละคือสิ่งที่นบีได้ใช้เวลามากนะครับในช่วงแรกๆในการจะให้เรามีอัลลอฮ์องเดียวมีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ว่าอยากให้สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่เราหนักแน่นและกับพร้อมกับการกระทำด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากว่าเราต้องอยู่กับอัลลอฮ์จริงๆจังๆอยู่กับแบบอย่างของท่านนบีจริงๆจังๆอย่างอื่นที่ว่าไม่ใช่สิ่งที่อัลลอฮ์ได้บอกกล่าวเอาไว้นบีไม่ได้บอกกล่าวเอาไว้เราก็จะไม่ทำสิ่งนั้นรู้ได้หรือเรารู้มัวหมดกันรู้ความรู้กันเลยหมดเราต้องเลือกเหมือนที่เราเลือกกินข้าวอะไร บางทีเราชอบแกงนี้ชอบแกงนี้ชอบก็มีประโยชน์อะไรต่างๆเราก็เลือกกิน เช่นเดียวกันเรื่องนี้เราต้องเลือกที่จะหาความรู้เอาความรู้มาใช้เอาความรู้เข้าตัวเพื่ออะไรเพื่อให้เป็นความรู้ที่เราได้ตอบกับมาเลาอิกะฮ์ที่อัลลอฮ์ให้มาเลาอิกะฮ์ได้ถาม เพื่อให้เราได้ยืนยันนะ ว่าใครคือพระเจ้าใครคือนบีคือใครรอซูลของท่านเราจะได้ ไม่ใช่ตอบด้วยคำพูดตอบด้วยสิ่งที่เราได้ทำไว้บนโลกนี้นั่นเองเมื่อผ่านจุดนี้ไปอยากจะเน้นย้ำกับพี่น้องว่าชีวิตหลังความตายการสอบสวนประเด็นแรกเลยนั่นก็คือการละหมาด วันนี้ เรามีลูกมีหลาน ชายแล้วมา7 ปีมาให้มายังลูก7 ปีไม่อ่ะเด็กอยู่เลย มันเล่นไปก่อนมันอยู่ไปตามภาษา7 ปีอยู่ไปตามภาษาก็ได้แต่ต้องชายเลยในเรื่องมายังมายังลูก ถึงเวลามายังเลยลูก7 ปีนี่ต้องชายต้องบอกต้องแรงเลยถ้าไม่แรงนี่เราต้องรับผิดชอบเลย พอ10 ปี แรงแล้วนะ7 ปีไม่ปลือมันไปเล่นมั่งมันตีหลังกามั่งมันมายังมันเล่นมั่งไม่ปลือก่อน แต่ถ้า10 ปี ชายแล้วมายังไม่มายังนะ ต้องตีแหละตีให้รู้ว่าผิดแหละมีความผิดแหละต้องมายังนี่คือเรื่องใหญ่ที่นบีได้กำชับไว้ปนี้เพราะอะไรล่ะเพราะวันที่เราไปอยู่ในกูโบเราต้องถูกสอบสวนเรื่องนี้วางรากฐานไว้อย่างชัดเจนเลยเราตระหนักเนี่ยเป็นเรื่องว่าไม่ปลือ อะไรก็ได้ไม่ยังตอนวางไม่ให้ความสำคัญของไม่ยังจุดเด่นเป็นเสาหลักของศาสนาชีวิตเราถ้าไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้หรือสถาบันไหนหรือจุดไหนที่เราอยู่ไม่ให้ความสำคัญเรื่องไม่ยัง ความสำเร็จที่เราหวานเราหวาหรือเล็กแต่นาทีอัลลอฮ์เนี่ยไม่มีความสำเร็จเลยก็อยากจะให้เราได้ตระหนักโลกเราหรือจุดที่เราอยู่ ให้มีการมายั้งกันให้ได้ นะครับเมื่อ10 ปีไปแล้วนี่เราต้องกวดขันแหละไม่ใช่ว่าถ้าเป็นป้ามาเลยห้องศูนย์ ถ้วยแตก อะไรไม่พอใจ ทำอะไรไม่ใช่นับที่ถูกนับที่ตีโอ้เอาเป็นเอาจับเอาจริงเอาจังกับเรื่องนั้นแต่เรื่องไม่ยั้งชายหรอก ที่ตีที่ไรไม่มีผมเห็นหน่อย นะครับตัวผมเองก็ถือว่า ชายหรอกแต่ว่าไม่เคยถูกตีเพราะการไม่ยั้ง นะครับไม่ยั้ง ก็อยากจะให้สิ่งผู้ฟังเนี่ยเป็นสิ่งที่เราบอกกับลูกว่าเรารักเรื่องนี้ไม่ใช่รักเรื่องว่าเบียร์ทูดแล้วเราตีไม่ทุกข์ใจเลยเราตีมันไม่ใช่เอาเรื่องนี้เป็นการตีเพื่ออะไรเพื่อเชื่อมโยงว่าลูกต้องอยู่กับศาสนาลูกต้องไม่ยั้งพอ10 ปีตี7 ปีชาย7 8 9 10 3 ปีที่เราปลูกฝังอยู่ตลอดเวลา นี่คือขั้นของการ ชายในเรื่องของไม่ยั้งไม่ใช่ว่าโหดร้ายแต่การตีก็ไม่ใช่ตียันเดือดโอ้ตีฟกช้ำไม่ใช่ตีให้รู้ว่าเจ็บให้รู้ว่านี่คือความสำคัญตีเพราะรักเพราะว่าต้องถูกสอบสวนปะรักโลกมารักโลก สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็อยากจะให้เราได้ปลูกฝังด้วยนะครับ10 ปีอย่าปล่อยปละละเลยถ้าเรายังปล่อยปละละเลย ก็ที่นี่แล้วมันเหมือนว่าแล้วไม้แก่มันดัดยากปล่อยไปเผื่อปล่อยไปเผื่อที่นี่ นะครับก็อย่าถือว่าไม่พลือ แล้วส่งผลในตัวเราและก็โลกด้วยนะครับก็ฝากเรื่องนี้ไว้เพราะวันเทมันในการสอบสวน เรื่องไม่ยั้งกี่แหละ ทุกบันทึกไว้เรียบร้อยไม่ยั้งกี่เวลาเรากี่ปีแหละพออาเกนบาเลกมานี่บางที11 12 ปีแล้วแต่วัยเนาะแต่ว่าฟันเปียกสำหรับคุณชายก็คือฟัน ในเรื่องของอสุจิเคลื่อนออกมานะแล้วก็ผู้หญิงมาประจำเดือนนี่คือจุดของอาเกนบาเลกไม่คงเกี่ยวกับ อายุไม่ใช่ว่า15 ปีไม่ใช่ นะครับ15 ปีนั่นคือแบบสุดๆแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่เลยนะเด็กสมัยนี้ มันก็10 กว่าปีบางที9 ปีคนยิ่งมาไปจนแล้วแต่ร่างกายแล้วแต่บุคคลฉะนั้นเราต้องประเมิน ลูกของเราว่าเขา มีความรู้สึกตรงนี้แหละมานั่นคือส่วนที่ว่าบังคับเนี่ยถ้าไม่มายังแสดงว่าการบันทึก เพื่อการสอบสวนเพื่อการลงโทษปรากฏขึ้น หลังจากที่เราได้ถูกสอบถามอยู่ในกูโบว่าใครคือพระเจ้าใครคือนบีคือใครรอซูลของท่านนะครับให้การสอบสวนเนี่ยเป็นเรื่องง่ายเลยไล่หะดีษมายืนยัน ว่าถ้าเรื่องไม่ยังสมบูรณ์นะ ดีพร้อม ทุกอย่างส่วนอื่นมันก็จะสมบูรณ์ไปด้วยมันจะครองไปด้วย ว่าอยากจะฝากเรื่องนี้ไว้ให้เป็นวิถีชีวิตอย่างนี้เราให้ความสำคัญเตรียมความพร้อมตรงนี้ให้มากและก็ใช้ชีวิตบนโลกนี้ ให้อยู่กับสิ่งนี้เดี๋ยวรู้สึกว่าขาของชีวิตเนี่ยมันเกิดการลำดับความสำคัญตรงนี้ได้อย่างถูกต้องเมื่อลำดับได้เนี่ยความสุขมันเกิดความสำเร็จก็เกิดไม่ใช่เอาอย่างอื่นมาให้ความสำคัญก่อนให้ความตระหนักก่อน แล้วมันทำให้รู้สึกว่าชีวิตมันเดินสเปะสปะไม่ถูกทางการลำดับชีวิตที่ถูกต้องมันต้องเกิดจากสิ่งที่อัลลอฮ์ได้สอนเอาไว้ท่านนบีสอนเอาไว้เมื่อเราลำดับถูกเนี่ย อินชาอัลลอฮ์ เราจะเกิดจากความสุข นะครับเพราะอยากให้เราลำดับพันนี้นะครับในคุตบะห์วันนี้และก็สุดท้ายอาทิตย์หนึ่งที่ผมเกริ่นตั้งแต่คุตบะห์ที่แล้วแต่ไม่ได้บอกกล่าวนั่นก็คืออยากจะให้รู้จุดที่เราอยู่บนโลกนี้กุลฟิดดุนยากะอันนะกะกอรีบุนเอาอาบิรุสบีนท่านนบีบอกว่ากุลนี่คือคำสั่งใช้ คำว่ากุลนี่อัลลอฮ์เมื่ออัลลอฮ์ใช้คำว่ากุลนั่นนะ โลกเนี่ย จงเป็นโลกนี้ก็จะเป็นอัลลอฮ์จะใช้ในอัลกุรอานนี่จะเยอะมากแต่ท่านนบีใช้สิ่งนี้ใช้ศัพท์นี้แหละเพื่อมาสื่อว่ากุลฟิดดุนยาจงอยู่ในดุนยานบีบอกในดุนยากะอันนะกะกอรีบุลเอาอาบิรุสบีนเสมือนคนแปลกหน้า หรือเสมือนคนเดินทาง มาแป๊บเดียวคนแปลกหน้ามาแต่เนื้อนี่ซ่าไม่เคยเห็นตัวเดียวก็ไปละ ครับ ไม่รู้ว่าที่อยู่หน้าไปทำไรเหมือนคนเดินทางนะเดี๋ยวสักพักก็ชาตัวรือตัวเรือไม่กี่วันก็ไปเลยเดินทางโลกนี้ก็แค่นั้นเอง เดี๋ยวเราก็ต้องไปพบกับการสอบสวนไปพบกับความตายไปพบโลกแห่งความจริงโลกแห่งท่าวรนั่นคือชีวิตหลังความตายนั่นเองก็อยากจะให้เราได้ลำดับเรื่องราวของคุตบะห์วันนี้ว่า มันเป็นการประมวลให้เราเห็นว่าเราให้ขาของดุนยาหรือเราอยู่ในดุนยานี้แบบไหนถ้านึกไม่ออกการนึกซับง่ายๆผมจะนึกบ่อย อยู่แบบคนเดินทางพออยู่กันเป็นผือคนเดินทางเตรียมเสบียงให้พร้อม พอเราต้องเดินทางต่อเสบียงที่ว่าสามอย่างมาเรียกเดียวเรื่องมายังเรียกเดียว เอาเท่านั้นก่อนก็ได้เรื่องอื่นนั้นเรียนแล้วมันจะมาพร้อมกับนั้นซิกรุนนอเอ่ยไรเอ่ยที่เราเรียนแต่ว่าพอเราลำดับความสำคัญหลักๆได้เนี่ยมันก็จะพาเรา ไปสู่สิ่งอื่นๆอย่างง่ายเลย ก็อยากจะฝากนะครับว่าให้ ตระหนักว่าโลกที่เราอยู่นี่ เราเป็นคนเดินทางนะเราเป็นคนเปรกนานเดี๋ยวเราก็ไปต่อนะครับนั่นก็คือไปอยู่ในโลกแห่งท่าวรนั่นเอง โลกแห่งความเป็นจริงโลกของจริงในโลกหน้ากันนะครับแล้วก็ขอฝากไว้สำหรับคุตบะห์นี้ไว้เพียงเท่านี้อะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะอัลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม